มันต้องมีแหละ
อย่าเต้นเยอะ
มันต้องมีแหละ
เข้ามา
อะไรนะ
รับบทเป็นพม่าแล้วหนึ่ง
เจอมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีสองพันสามร้อยคน
อะไรวะ เขาได้คิดลงบ่
เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ
อยากใส่ข้าวไว้แล้วไปเตะหน้ามึงสี่สองตีลูกหัวเก๊กซ่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มข้างมึงโดนเลยสันกูไปถึงล่างเลยอยากใส่จอแดงเข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มข้างเนี่ยชัวร์เลยสัตว์กูไปถึงล่างหนึ่งไอ้เหี้ยขอสัตว์ที่กูจะมา
อีมาอ่ะอีมาอ่ะ
หน้ากูจะไม่ไหวอ่ะข้างมึงมันยิ่งก็อยากได้
เดี๋ยวต้องเปิดเพลงที่พี่จบ
พี่เบสมีคนบอกบอกชอบพี่เบสแต่งตัวแบบนี้มาก
ข้างมึงยังหาไม่ได้ไม่เท่า
อยากใส่คนวันเลยก็ไปเตะหน้ามึง
มีเงาะกระป๋อง
มันที่สั่งลงหนีเหรอ
น้องมีด้วยเงาะกระป๋องด้วย
ยายา
ก็พี่เมย์นะพี่เมย์มีเงาะกระป๋องอยู่ข้างล่าง
อะไรอะพี่ไบก็
เสียเงินทองไม่ได้อาจจะหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายหยุดคน
ผู้ชายใส่เสื้อนี้ลอยนะแต่พี่ใส่เสื้อนี้ไม่ ลง
กูว่ากูใส่ก็ได้แต่มันร้อน
หัวใจล่มละลาย
คงคิดถึงกัน
ไปรู้รู้
แต่เขา
พี่ไม้เอานมหมีมาด้วย
อยากให้เขามีแต่เราสุขที่ไหนมาแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็น
อ๋อพี่มีน พี่เมย์ซื้อเงาะมาพักไหม
ฉันครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้ นาน
แกให้หน่อย
หัวใจคงจะโดนทานไปรักเขาและเรา
ดีอย่างนี้
นอนไม่ตื่นตายทั้งเป็น
แกที่เล็บมันยาว เร็วแกที่เล็บยาว
จะทิ้งกันไป ฉันนับวันให้ฉันนั้นตา
อ่ะเปียว
เออซื้อมาเผื่อไหม
ที่ไหนอย่างไรเมื่อไรจะไปพบ
อุ้ยทำไมมีสองเพลงของใครเนี่ย
ขอบคุณมาก
ใครไม่วอนวันนี้เธออยาก
มันเหลืออยู่สองอันสุดท้ายนี่พี่เจกับพี่หนอ
พี่มีนเองเหรอ ขอบคุณพี่ป๊อปคอร์นค่ะ
เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายหยุดคนหัวใจล่มละลายคง
เอาอีกแล้วนี่
คิดถึงแม่ปอจัง
คิดถึงกัน แต่เขาอยากให้เขามีแต่เราสุขที่ไหนมาแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็นฉันครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดน
เออเป็นแม่แล้วหนึ่ง เบสเกิดเดือนกุมภาไหมอ่ะ ฮะ เกิดเดือนกุมภามะ เกิดเดือนกุมภาไหมเกิดเดือนกุมภาไหม
ต้องอยู่ไหนอะเซเว่นเหรอ
อีตึ้งเดียวนี่
อ่างเปากับเบ้เกิด อ่างเปากับเบ้เกิดเดือนเดียวกันเลย
ดูแล้วดูนาน
อังเปาครับวันเกิดพี่วันที่สิบสามเมษายนนะสงกรานต์พอดีเลย
ใครใคร
เคยเห็น
ใครใคร
เกิดติดตามเวสาย
เกิดสิบสามเมษายนแม่กูไม่เล่นสงกรานต์เลย
ใคร ใครใคร
พี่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 
ใคร
ใครถาม
ใครถาม
ใครถามเหรอจะต่อยหน้าให้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอีเปามึงอ่ะ
ก็ปีนี้
เดี๋ยวส่งกุมารทองเดี๋ยวส่งไอ้เปียกไปหาเลยเนี่ยไอ้เปียกอยู่เนี่ย
อืม
ใคร ใคร
ไอ้เปียกเนี่ยกุมารเนี่ย
กุมาร
ใคร
โอเคได้เปียกไปลูก
เดี๋ยวเราสมาธิแป๊บนึง feel เหมือนอยู่ทะเลอ่ะตอนนี้อยู่เหมือนเหมือนอยู่ทะเลอ่ะ
นี่พอเต้าไปเต้นแบบนี้ พอเต้าไปเต้นแบบนี้
เต้นบลู
แม่หญิงลีมาก
<laughs>
เจ๊อย่าไปยินตา
เล่นตลกมาก
เจ๊สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
เพลงนี้คือไม่แก่คือไม่อายุไม่น้อยเลยนะ
อีทิพย์มึงนี่
เจ๊อย่าวีตา โอเค number one
หนีบผมต่อ
เจ๊ลองตานี่ร้องเพลง
เธอสวยแสดงเป็นไข่มุก
หนีบ
โอเค
พี่มาร์กต้องเป็
แห่ง
นคน
number one
อันดา
หนีบผมแล้ว
โอเค
มัน
ก็เบสต้องเป็นคนที่ชื่อนั่นอ่ะ
โอเค number one
อยากอยากอยากดมกางเกงในแม่ยัง
โอเค number one โอเค
อะไรเนี่ย
ฮัลโหลนี่เจ้าแม่หญิงลีเมืองแห่งเมืองทิพย์เทวเทเจ้า
อ้าว
เออ
โอเค โอเค number one
เออ
พวกมึงเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
เจ๊คะ
จะโทรไปฟ้องแม่ทิพย์เลย
เล็บขบเจ๊สวยจังคะแม่ เล็บขบแม่สวยนะ
อีทิพย์มึงนี่
เจ๊อย่าวีนตา
มึงต้องหนีบผมพี่มาร์กต้องหนีบผมสิ แล้วเออเบสพูดแล้วก็ดึงแบบแรงๆอ่ะเออแล้วก็พูดไปด้วย
อยากอยากจะกินคำหนึ่งประมาณสองชั่วโมง ทีเนี้ย
บ้า
อีทิพย์
เจ๊อย่าวีนตาเออ
มึงนี่ มึงนี่
โอเคโอเค number one เจ๊อย่าวีนตา
อีทาสไฟ
อย่า
อ่ะเจ๊ร้องเพลงไข่นุ้ย
เคยรักใครเท่าพี่ไทยโน
โอเค
number one
เป็นเกาะสมุยนี้ยังลืมเลยพี่ ไทยอื่นเป็นล้อมาโทไม่ผ่านน้องไฟน้องฝันก็เพียงแต่พี่ไข่
เหมือน ใช่เหมือนอยู่
ขนมช็อกโกแลต
นุ้ยคนนี้ คือยอ
ขนมอะไรอ่ะ
ช็อกโกแลตเหรอ
ช็อกโกแลตไทยอ่ะ แม่สวยอยู่นะวันนี้ เราไอแต่ว่าเราสวย
เสียหลายลายมาชวนน้องไปท่องเที่ยวภูเก็ตน้ำใส
ให้หนูไลฟ์เสร็จก่อน
เด็ด เป็นไข่มุกแห่งอันดามัน
ให้หนูไลฟ์เสร็จก่อนเดี๋ยวหนูดูด้วย
ระดับโลก
มันป่วยจิตสองคนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยแรง
เขาไม่เอาตัวหรอก
น้องแรงมากโลก
เสียเงินนะ
อะไรคือกล้องห้วยขวางอ่ะ
แต่ฉันไม่ไปกับใคร
นี่ อะไรคือกล้องห้วยขวาง
รักมีไข่มุกคนเดียว
เอาผิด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 เนื้อผิดเนื้อ
เป็นล้อมาจอยผ่านน้อง ใครลุยคนนี้คือยอด
นี่นะมันเป็นไง
เอาเปาก็คือน้องโทรมาอีกแล้วพี่มาร์คพรุ่งนี้มาไหมคะมาไหมคะ
อืม พี่มาร์คโปรดเปิดเครื่องบินแล้วก็แต่ว่า โปรดเปิดโปรดเปิด เปิดโหมด
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
มีไหมแถวนี้
แถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือหน่อย
ถ้ามียกมือคือ
ชูนิ้ว
หน่อยไม่ขึ้นเหรอ นิ้วก้อยไม่ฮิปโป้งที
ห้องน้ำเนี่ย
เที่ยวใจ
ออกไปเลยครับน้องออกไป
เปล่า
ไหน
น้ำเขาไหม
ใช่
เจอแต่
เร็วหายไปแล้ว
เจอแต่คนใจดำชอบทำให้ฉันสวง โอเคนะบวัน ขอบคุณค่ะ ไม่เคยเจอ
คนจริงใจ